สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พวกพี่ชื่อกลุ่ม UBRU จากพี่สู่น้องจะมาพาน้องๆทำกิจกรรมและมอบของรางวัลด้วยนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสามัคคีในหมู่เรียนมีจิตอาสาเสียสละเวลาส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวม สร้างความสัมพันธ์ที่ดี URBU จากพี่สู่น้องค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเริ่มกิจกรรม
สวัสดีครับน้องๆพี่ชื่อภัทรกรเรียกพี่พี่พัฒก็ได้ ให้หันหน้าจับคู่กันนะครับ เดี๋ยวพี่จะพาเล่นเกม นิดนึง ให้หันหน้าเข้าหาเพื่อนเพื่อนที่นั่งข้างๆนะครับ พี่ขอความร่วมมือนิดนึงนะครับ นั่งแถวแล้วหันหน้าเข้าหากันให้พี่หน่อยนะครับแป๊บนึง โดยเกมที่พี่จะพาเล่นนะครับ ชื่อเกมว่า ตบแหน่งนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นพี่จะให้พรีเซนเตอร์สาธิตให้ดูก่อน งั้นรบกวนขอพรีเซนเตอร์หน่อยครับ มือดังดังปบไปด้านซ้ายปบไปด้านซ้ายปบไปด้านขวาปบไปด้านขวา หมุนลาหมุนลา แล้วก็มาตบแปะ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 แล้วมาหมุนมือ หมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนขึ้นข้างบนหมุนลงข้างล่างหมุนไปด้านหลัง แล้วก็เป่ายิงฉุบ ชุบ นะนี่คือรอบจริงนะเมื่อกี้แค่พี่สตาร์ทซ้อมให้ดูเฉยๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็ตบมือหนึ่งครั้ง โอเค เริ่มแล้วนะ มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปี ใครได้ลูกชายโชคดีมีสง่าราศี จิ้มจุ่มมังกรทอง คนแค่มังกรมังกรมังกรทองมีเงินมีทองตลอดปีใครได้ลูกชายช่างโชคดีมีสง่าราศี จิ้มจุ่มมังกรทองเอ้า
มันจะมี มันจะมีความแล้วน้องๆก็ทำ แล้วก็วงกลมเข้าใจไหม วงกลมเฉยๆมันจะมีมันจะไม่ได้ฟีความมันจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนเขาไปเลยค่ะเข้าใจไหม เข้าใจแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวพี่จะแจกอุปกรณ์เลยนะคะแล้วพี่ก็จะจับเวลา5 นาที ใคร
น้องๆสนุกกันไหมคะ ได้ความรู้เยอะไหม วันนี้ พี่พาทำกิจกรรม ต่างๆ ก็เป็นครั้งแรกของพวกพี่เหมือนกัน อาจจะทำไม่ถูกใจน้องบ้าง หรืออาจจะเลยเวลากินข้าวน้องก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ กิจกรรมของพวกพี่ UBRU จากพี่สู่น้องขอจบ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ